Hello on the Monday. On the Monday, Mor Paeng waterfall after the raining, so the raining and the winter season. สวัสดีครับ น้ำตกหมอแปงนะ วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 นะครับ ก็อากาศก็หนาวมาแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าฝนก็ยังกระหน่ำ summer sale ฮะ ฝนตกนะ ฝนตกเมื่อคืนก็ตกนะ ตกหนักเลยฮะ แต่ว่าน้ำ วันนี้น้ำตกหมอแปงก็น่าจะใสดีนะครับ เมื่อกี้ฝนตกตอนเที่ยงนะ ตอนเที่ยงฝนตกเทลงมาแบบ โอ้ อากาศคงหนาวเย็นน่าดูแหละ แต่ว่าสภาพทั่วไปก็ดูโอเคนะครับ ดู More the raining นะ no sunshine นะ no sunshine more the raining นะ ก็คือฝนตกมาก็ฟ้าปิดเลยครับ เห็นไหมครับ ฟ้าปิด หนาวฮะ หนาว หนาว แต่ว่าก็พามาดูบรรยากาศช่วงหนาวๆฮะ ไม่รู้จะหนาวแค่ไหน วันนี้ 3 ฤดูแล้วครับ ช่วงเช้าร้อนตับแตกนะ เที่ยงมาฝนตก บ่ายๆมาก็ครึ้มฝน เดี๋ยวดึกๆมาหนาวแล้วครับ แล้วก็มาดูนะ ก็มีคนพามานะครับ เห็นไหม ก็มีจอร์แดนนะ นู่นจอร์แดนกำลังเล่นน้ำอยู่ เพื่อนเขาพากรุ๊ปทัวร์มานะครับ จอร์แดนก็มาจากฮอลแลนด์ เขามาอยู่นี่เกือบน่าจะ 2 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วมั้งครับ เพราะว่ามาก่อนผมเนาะ มาก่อนผม ผมมาอยู่นี่จะ 3 ปีละ น่าจะ 3 ปีละจอร์แดนนะครับ ก็เขาก็เอานักท่องเที่ยวพวก backpacker มานะ พวกที่พายกระเป๋าเบ้ใบเดียวมา ก็มาทำธุรกิจมาอาศัยราชอาณาจักรไทยในการบริหารจัดการ เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้นักท่องเที่ยว ส่วนมากนักท่องเที่ยวชาวยุโรปนี่ดีครับ ดี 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 ก็มารยาทดีนะ มารยาทดี การต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใส สำหรับพวกนี้ส่วนยุโรปนะ เขาต้องอยู่ในประเทศของเขาประมาณ 6 เดือนนะ ถึงจะออกท่องเที่ยวได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของอิสราเอลเขาก็หนีภัยสงครามมานะ ก็มีบ้างปะปนกันไปนะ เมืองไทยน่าอยู่ เมืองไทยน่าอยู่นะครับ ผูกอู่นอนเลยฮะ เมืองไทยน่าอยู่ ผูกอู่นอน อากาศเย็นๆอย่างนี้นะ โอ้ เย็นฉ่ำเลยฮะ หนาวเย็นเจี๊ยบเลย ครับชมบรรยากาศ ก็เป็นการสาธิตเนาะ มาก็ เดินก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ค่อยเข้ามา ในส่วนของน้ำตกหมอแปงก็ได้รับการดูแลโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาเติงเนาะ ก็โดยพ่อหลวงบอยนะ ผู้ใหญ่บ้านบอยนะก็ ดูแล แต่ตอนนี่มันก็เป็นเขตของ ต้นน้ำนะ ต้นน้ำปายบรรยากาศนี่ก็ ผมว่าโอเคเลยครับ แต่วันนี้หนาวนะอากาศปิด ไม่รู้จะลงเล่นได้ไหมนะครับ ก็ดูเพื่อนๆเขาเล่นกันแล้วกันนะ ก็มา ชมบรรยากาศที่แสนสวยงาม เดี๋ยวไปทักทายจอแดนกันพื้นลื่นมากนะครับระวัง เดินให้ใช้ความระมัดระวังมากเป็นอย่างสูงนะฮะ ลื่นมามากเลย มือหนึ่งถือกล้องก็ ปกติต้องคลานไปนะเท้าก็เจ็บนะครับแต่ก็ดีละเท้าเนี้ย ไปตามไปครับ ระวังลื่นแล้วกันนะครับดูเดินก็ใช้ความระมัดระวัง ถอดรองเท้ามันก็มีพื้นสัมผัสเยอะขึ้นนะ แต่วิธีไปให้มันถูกต้องก็คือคลานไปนะ เดี๋ยวจะไปดูสัตว์จอแดนเขาสาธิตนะ ว่า <laughs> นักท่องเที่ยวก็ไม่กล้าลง ไม่รู้เช็คหรือยัง มาถึงก็คงจะไหลลงอะ ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนี้ ลื่นพอสมควรครับ เราไปดูเพื่อนๆเราเล่นน้ำกันนะครับ Hello Jordan, how are you? เดี๋ยวเราจะลงไปเช็ค ความเรียบร้อยกันก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนจะเล่น ก็ชมบรรยากาศโอเคขอให้ท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ